ผมว่ามันเป็นแบบมันไม่สุดอะทำแล้วมันยังมันมันมันไม่สุดเพราะว่าเราไปเวลาเราไปสนามอะเราก็อยากจะดูไอ้รุ่นพวกเนี้ยผมก็เลยอยากทำรุ่นที่มันแบบ เป็นไฮไลท์อะให้คนอ่าให้คนสนใจให้คนจดจำมากกว่า สวัสดีครับผมยูแปดริ้ว apichartfarm ครับผม ก็อาชีพหลักๆของผมก็คือทำทำฟาร์มไก่ไข่ครับทำฟาร์มไก่ไข่หลักๆเลยแล้วก็ทำเสื้อผ้าเป็นแบบ เสริมลองทำดูครับ รถคันแรกก็รถคันนี้เลยรถคันแรกรถรถที่บ้านเลยครับรถที่แบบเราเกิดมาครับพ่อเขาซื้อรถคันแรกเราก็แบบพอถึงเวลาเราโตมาเขาก็ปลดระวางเราก็เอามาแต่งสะสมก็มีเนี่ยพวกเนี้ยเอ่อ อีโว อาร์ สามสิบห้า ประมาณเนี้ยครับ แล้วครอบครัวเป็น เวลไฟครับก็ทำทำหมดเลยครับก็แล้วครอบครัวก็มีล้อเบรกโช้ค remap ตอนนั้นเทคผมก็ใส่เร่งดีกว่าปกติแล้วก็อะไรที่ควรทำผมทำหมดเลย จะเป็นมอไซค์ครับมากกว่า มอไซค์ครับผมหลักๆแล้วเล่นมอไซค์รถยนต์เพิ่งจะมาเล่นไม่ไม่นานเนี่ยเล่นแต่ไม่ได้ไม่ได้แข่งครับเล่นแต่ไม่ได้แข่งหลักๆแล้วเป็นมอไซค์ครับ เพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยเพื่อนๆเขาทำกันหมดแล้ว แล้วแบบทำรุ่นอื่นแล้วแบบผมว่ามันเป็นแบบมันไม่สุดอะทำแล้วมันยังมันมันมันไม่สุดก็เลยอยากทำรุ่นที่แบบให้คนหันมามองเราอะ เออรุ่นคือเร่งให้มันรุ่นใหญ่ไปเลยเพราะว่าเราไปเวลาเราไปสนามอะเราก็อยากจะดูไอ้รุ่นพวกเนี้ยรุ่นเล็กๆเราก็ไม่อยากจะดูหรอกเพราะมันก็ทั่วไปเห็นได้ทั่วไปแต่รถพวกเนี้ยมันจะวิ่งปีนึงเต็มที่ก็หนึ่งครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นเอง ผมก็เลยอยากทำรุ่นที่มันแบบ เป็นไฮไลท์อ่ะให้คนอ่าให้คนสนใจให้คนจดจำมากกว่าครั้งแรกก็ได้แชมป์เลยครับ ก็ดีใจนะก็ดีใจเพราะว่าเราทำครั้งแรกเลยอ่ะเราเพิ่งจะทำเลยอ่ะคือมันคือสนามแรกแล้วมันคือครั้งแรกของการทำรถหน้ายาวของพวกผมอ่ะช่างวัดเขาก็ไม่เคยทำครับเขาก็ ทำคันนี้เป็นคันแรกแล้วก็แข่งเป็นครั้งแรกแล้วก็ชนะเลยเงี้ยมันเหมือนแบบว่ามันก็ดีใจอ่ะมันคนหนึ่งก็ทำมันตั้งนานแล้วเงี้ยเราทำแค่ครั้งเดียว ช่องทางติดตามก็เป็น Facebook ครับ Facebook สรัญยูอ่อนใจเอื้อเป็นภาษาอังกฤษครับ เฟซปลอมก็เยอะมากครับต้องดูดีๆนะครับ